เอาแม่เข้ามาก่อน แม่เข้า
อ้าว ขยับมานี่ เข้ามาอีก ขยับมา เข้ามา
ចូលបានអស់ទេ เอาចង្អៀតហើយ ចង្អៀតហើយ ប៉ុណ្ណេះ ចូលបានប៉ុណ្ណេះ เข้ามาทำข่าว
สาธุ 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 คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ គ្រប់ត្រង់ ទិសជើងឡៃត្បូងក៏ដូចគ្នា ថ្ងៃសីលទូសីលធំ ผู้ข้าถือศีลห้า รักษาศีลแปด ทำวัตรเย็น បានรับมาទទួល แต่งขันธ์ห้าขันธ์แปด เจ็ดชั้น เก้าชั้น 10 12 ชั้น เอาเฮ้ย เจ้าพ่อ មកปักรักษาประจำ តាំងថ្ងៃតាំងយប់ เฮารู้ที่ครูบาอาจารย์มาปักรักษา ครอบครัวកូនចៅកើតความสุขสบายរាល់គ្នា យកទៅអ្នកសីលអ្នកធិលចូលមក មានមិនថាទេថ្ងៃយប់ចូលមក កាត់កកៃកដេញចេញទៅឆ្ងាយមាន កុំឲ្យវាดูถูกเหยียบย่ำបាន នេះកូនសិស្សកូនញោមមកច្រើនទាំងស្រីទាំងប្រុស មកសុំโชคลาภเลข 6 តូ 3 តូ 2 តូ បនឡើង កុំឲ្យចុះឲ្យឡើងឡើយបើក គៀងមកសាងធ្វើបុណ្យឲ្យទានគ្រូបាអាចារ្យគ្រប់ត្រង់ លោកឪសួង เจ้าพ่อก็ได้ แม่วาสนา พ่อฤาษีตาไฟ หลวงเตี้ย แม่นางสอนนางลำ แม่กองหญิงทอใน ฝากฝังคุณภูมิเทวดา เจ้าสีหนุ เราใส่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 10 หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์เจิมดาตง หลวงปู่พลังศรีปู่โต ตาทอง ตาสิงโต ตาพญา หลวงพ่อทวด หลวงปู่ดู่ หลวงปู่เงิน หลวงปู่สด พระแก้วมรกต พระชินราช พระสังกัจจายน์ จตุรามกรรมเทพมงคล เหล่าประยูร เหล่าสมัน เอาเวท เอาคลอมก็ได้ครบตรอง หลวงปู่โตพรหมพลังสี หลวงพ่อยโสธร หลวงปู่ขาว ปู่มั่น ปู่ทอง ปู่ลุย หลวงตามหาบัว หลวงปู่คูณ หลวงปู่เทพโลกอุดร ปู่ชอบ ปู่จรัญ ตาพนมตะแบง พนมสรวย คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณอินทร์พรหมเทวดา លោកឪមុនឋានវត្តពូដូចគ្នា លោកព្រះតតញ លោកឪស្ដេច หลวงพ่อทวด เอามุมเอาแมน เอาสวง គ្រប់ព្រះអង្គ និមន្តបើកโชคลาภเด้อ เอาឃើញជាក់លាក់ គៀងមកសាងធ្វើបុណ្យឲ្យទាននេះ កុំឲ្យខាត់ឲ្យខំលើគ្រូបាអាចារ្យ របឺរសា พัฒนาสิ่งណាបានได้ច្រើនមាធនាเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
สุรัตน์
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ เบิกโชคลาภเด้อ កូនសិស្សកូនโยม នេះគេមក នឹងជាមួយសាងអ្នកសិលអ្នកធម៌ เบิกឲ្យឃើញជាក់លាក់ ครูบาอาจารย์ លោកឪសួង เจ้าพ่อกระได แม่วาสนา พ่อฤาษีตาไฟ หลวงเตี้ย สอนนางรำของเงินเท่าใน คุณภูมิเทวดา ครบอย่างนิมนต์ กอแลแปโก อะระหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง อายะแลเกหา ปะลาลูโต โลเตเปหา
แปลว่าอะไร แปล
โยสังกะลาตาเต
แปลว่าอะไร
เวหาอายะละตา ปะโต โปเตเลเกเย เลเต <laughs> ปยาตา ตาลาเตเกทัง ปาลาสาคาเส
ปู่พูดภาษาไทย កូនចៅស្ដាប់មិនស្គាល់
เวยะสา อาหา
កូនចៅស្ដាប់មិនស្គាល់ មិន
បួន ពីរ
នុយណា កូនចៅស្ដាប់ឲ្យជាក់ណា មិនស្គាល់ កូនចៅមិនស្គាល់
742 ពីរตู้เราเนี่ย
สองตัวแล้วปู่ ពីរตู้ปู่
7 7 4
74 สองตัว 74
74 สองตัว 742 742
742.
ណាកូនចៅកើតโชคลาภเลย หรือเอา นี่มวน
เออ កើតโชคแน่
ណា ត្រូវរង្វាន់ទី 1 เด้อ
เออ นี่
បានមករស់ទៀត ដោយត្រូវរង្វាន់ទី 1 ប៉ាំងប៉ាំងណា បានមករស់ទៀត ដេញជូនស្អីមក
ចាំ ចង់ឃើញជា
ចា
ចាំวันที่ 30 គួយមកទៀត
ចា
30 ค่อยมาใหม่
วันที่ 30
ចា
ប៉ុណ្ណេះហើយណោះ
ចា មុនចា
อาเลเตสา ปาโยโท อโหงอาญา ไม่ใช่ของเล่นๆ ของเก่า
มาหาจริงๆ มาลูกหลาน
นี่ถ้าไม่เห็นลูกคนนี้พามาก็ไม่ได้ดูแล้ว อันตราย
มันเป็นโชดอยู่แล้ว
หลวงปู่สวง นี่แหละเขาไว้ว่า เอาไว้ทำบุญนะลูกนะ
เป็นไปได้ บ่ได้เห็นง่ายๆ เด้อ
742 เลยเราปรับมัน
เหมือนที่เราที่เห็นเนาะ
โอ้ ที่เราคน
เห็น
ตอนจะกลับนี่นะ อันนี้ไปสี่เนาะ ข้างเลยเจ็ดเนาะ ข้างหน้าจ้ะ
นี่ปู่ครับปู่
เลขของปู่นะคะ
742 กับ 74 ครับ
74 นะคะ
แล้วกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับ
ตรองเส้นองค์สุดท้าย
จากไปครับ เตรียมปู่ให้แล้ว
คือเรียน ปล่อยบ่ดาบุญรวยเรียน น้องมอสร้าง